ลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลัง 2564 นะคะ ดาวเจ้าเรือนตัวเอง ดาวเจ้าเรือนการงานยังสถิตอยู่ในภพวินาศ แน่นอนว่างานจะบอกว่าวินาศมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น คืองานมันยุ่งงานมันเยอะงานมันยุ่งวุ่นวาย ตัวเองก็รู้สึกอึดอัดขัดใจ รู้สึกไม่เป็นอิสรภาพทางความคิด รู้สึกหงุดหงิดอย่างเหลือเกิน แถมไอ้ดาวตัวเองเนี่ยมันยังเดินถอยหลังอีก เอายังไงดีแอดมิน ไม่เป็นไรมันมีเรื่องดีอยู่ในเรื่องที่ดาวเดินถอยหลัง ให้คุณกลับไปสู่ภพเรือนที่เป็นลาภะ ให้โชคให้ผลให้ความสุขกับคุณอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเมื่อดาวตรีเทพขยับขยาย ส่งผลอย่างไรต่อลัคนาราศีมีนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน และคนที่สนใจจะเข้ามาฟังคำทำนายดาวของชาวมีนครึ่งปีหลัง 2564 นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า ดาวตรีเทพขยับขยายส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมีน ลัคนามีนคือช่วงเวลาเกิดนะคะ เน้นว่าเกิดกี่โมงแล้วนำวันที่และเวลาไปผูกดวงหาลัคนาอย่างง่ายที่สุดไปเทียบตารางที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่ใต้ชื่อช่องนะคะส่วนราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ถ้าแอดมินพูดคลิปนี้ช้าไปเข้าไปตั้งค่าคลิป YouTube ตรงรูปฟันเฟืองนะคะ กดไปตรงสปีดเร่งความเร็วไปที่ 1.2 ถึง 1.5 แอดก็จะพูดเร็วขึ้นตามใจคุณผู้ฟังเลย เราเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ก่อนไหม ลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวเสาร์ของคุณสถิตอยู่ในเรือนลาภะ ดาวเสาร์มีตำแหน่งลาภะเป็นเกษตราธิบดีโชคลาภอยู่ข้างคุณตลอด 2 ปีนี้ เรื่องลาภะ เรื่องผลประโยชน์โดดเด่น เรื่องความสำเร็จโดดเด่น เรื่องดีๆโดดเด่น แต่เดี๋ยวก่อน เรามาทำความเข้าใจกันก่อน ทำข้อตกลงกันก่อน ที่แอดมินขึ้นต้นด้วยดาวเสาร์ เพราะว่าดาวเสาร์โคจรและสถิตอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง อยู่ตรงนี้ยาวๆ มันยังมีดาวพฤหัสและดาวราหูอีก2ดวง คือทั้ง3ดาวเนี่ยหมายถึงดาวตรีเทพที่ขยับทีน้อยที่สุดคือปีหนึ่ง ปีครึ่ง แอดมินจะเอาไว้ใช้ทำนายดาวในช่วงที่ยาวๆแบบว่าครึ่งปี 1 ปี 2 ปีอย่างเงี้ยได้นะคะ ทีนี้เราต้องไปดูกันอีกว่า เวลาที่เคลื่อนย้ายเนี่ยดาวตรีเทพทั้ง3เนี่ยสถิตหรือโคจรส่งผลดีต่อคุณหรือไม่ ดังนั้นตุนเวลา1ดาว พระเสาร์ดีต่อคุณและจะดีตลอดยาวๆอย่างเงี้ยไปไหม แน่นอนว่า 70% ส่งผลดีต่อคุณแน่ๆ นอกจากนั้นมันจะเป็นเรื่องของพระเสาร์พักองศา พระเสาร์ถอยหลัง ส่วนใครจะมาข้องเกี่ยวกับดาวพระเสาร์ในภพเรือนนี้ อันนี้จะต้องไปติดตามรายละเอียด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 ตามแต่ละเดือนที่แอดมินออกคำทำนายมา แต่หลักใหญ่ใจความใน2ปีนี้มันเป็นช่วงของตำแหน่งดาวที่ส่งผลดีมากสำหรับคนมีน เมื่อเสาร์เป็นเกษตราธิบดี ระยะนี้คุณจะหยิบจับทำการค้าขายอะไรเงินทองไหลมาเทมาจะสร้างหลักปักฐานมีช่องทางที่แตกต่างจากคนอื่นเสมอ คือเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ทำงานทำการถึงจะเหนื่อยยากอย่างไรก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากความสามารถที่ผ่านมา จากความตั้งอกตั้งใจที่ผ่านมาแล้วผู้ใหญ่เล็งเห็น ที่บอกแบบนี้เพราะอะไร เพราะพระเสาร์คืออุตสาหะ พระเสาร์คือความอดทน พระเสาร์คือความยากเย็น ดังนั้นหน้าที่การงานที่คุณจะได้รับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โชคจากดาวเสาร์จึงเป็นหน้าที่การงานที่คุณจะต้องสั่งสม สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างบารมีให้มีมากพอกับตำแหน่งแห่งที่ที่คุณจะได้รับ เรียกว่าถ้าลุ้นแล้วพลาดมาหลายรอบหลายปี 2564 หรือปลายปี 63 คือปีที่ดีสำหรับตำแหน่งแห่งที่ของชาวมีนนะคะ ก็เรียกว่าดีซับดีซ้อน ดีแบบเรื่องตำแหน่งด้วย สักพักหนึ่งได้เลื่อนเงินเดือนด้วย เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่จังหวะเดียวไง และตัวมีนเองช่วงนี้ก็จะเรียกว่าคุณทำผลงานอย่างมากๆ ชนิดที่ว่าหัวทิ่มหัวตำหัวหกก้นขวิด ตั้งใจทำงานสุดๆ เพราะว่างานมันเข้ามาหาคุณสุดๆ ปรากฏว่า ผลนั้นมันเข้าตากรรมการไง ผลนั้นมันเข้าตาผู้ใหญ่ แม้ว่าดาวยิบดาวย่อยอาจจะบอกว่าคุณมีศัตรูคุณจะถูกขัดแข้งขัดขา แต่แอดมินบอกแล้วนี่ไง นี่เก็บตุนไว้ก่อน แล้วค่อยมาลดหลั่น ตามการส่งผลของดาวอื่นๆที่มาตัดกำลังของดาวเสาร์นะคะ แล้วตัวพระเสาร์เองเนี่ย ในตัวของตัวเขาเองเนี่ยมีพิษอยู่แม้ว่าจะส่งผลดีต่อเจ้าชะตา มีพิษในแง่ของความเหนื่อยยาก ความเหนื่อยยาก กว่าที่คุณจะได้รถได้บ้าน เวลาที่มันให้คุณเนี่ย มันจะได้ให้คุณแบบว่าได้ที่ดินได้ตำแหน่งได้รถได้ยศศักดิ์ได้เลื่อนขั้น ได้งานที่ดี ก็อย่างที่บอกมาพิษของพระเสาร์ก็คือเหนื่อยภาระมาก ทั้งภาระใจภาระหนี้สิน ภาระญาติพี่น้องญาติโกโหติกา ภาระซ่อมบ้านซ่อมรถ คือภาระเยอะแล้วก็แบกอยู่บนบ่าชาวมีน และด้วยความที่ดาวพระเสาร์เคลื่อนที่ช้าเนี่ย กว่าจะแสดงผลดีให้ชื่นใจในแต่ละครั้ง แม้จะเป็นผลใหญ่อย่างเนี้ย คุณก็จะต้องถอนหายใจแล้ว ถอนหายใจอีกนะคะ กว่าที่คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทั้งหลายเหตุเพราะว่าครูบาอาจารย์บางท่านของแอดมินไม่ได้มองว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเท่านั้น บางท่านมองว่าเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย ดังนั้นแอดมินก็ต้องบอกครอบคลุมเอาไว้เกิดจริง ก็ไม่เป็นไร ก็ได้รับรู้แล้วว่าแอดมินเคยบอกไว้ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เข้าใจลักษณะนิสัยของดาวเสาร์ที่เป็นความเหนื่อยยาก แต่ถ้าไม่เกิดโชคมันมาอย่างที่แอดมินบอกเห็นไหม มันก็ดีไง มันก็ตั้งรับความเฮงเอาไว้ได้นะคะ ก็พระเสาร์เนี่ยจะเหมือนกับ ชาวนาเลย กว่าจะได้กินข้าวจะต้องไปลงไปทำอะไรบ้าง ไปไถนาไปหว่านเมล็ดข้าวไปโอ้เยอะแยะมากมายต่อสู้กับสารพัด โรคแมลงกว่าจะได้กินเม็ดข้าวออกมาต้องไปสีต้องไปตำต้องไปอะไรอีก เนี่ยเหมือนกันคุณเหมือนกรรมกรเลยกว่าจะได้สิ่งที่พระเสาร์ให้ชีวิตคือการต่อสู้การทำงานจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้แบบว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย เนี่ยมันไปสอดคล้องนะคะ วิธีที่ครูบาอาจารย์โหรสอนแอดมินว่าดาวพระเสาร์ไม่ใช่ดาวลาภะอย่างเดียวในชาวมีน แต่เป็นดาววินาศด้วยมันไปสอดคล้องกับช่วงระยะเวลานี้ที่ดาวพฤหัสเดินพักถอยหลัง ซึ่งเสาร์เองก็พักอยู่บ้างในบางช่วง ช่วงเวลาตั้งแต่คุณฟังคลิปนี้แอดมินทำคลิปวันนี้วันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ 27 กันยาเนี่ยครอบคลุมไปถึงตุลาคม ทั้งเสาร์และพฤหัสของคุณโคจรวิปริต ดังนั้นผลดีที่แอดมินไล่มานั่นน่ะ ยกเลิกไหมไม่ยกเลิก แต่มันจะชะงักกึกกักได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในห้วงระยะเวลานี้ที่แอดมินบอกนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ 27 กันยายน เพราะว่าดาวมันเดินไม่ปกติแถมดาวพฤหัสของคุณน่ะยังอยู่ในภพวินาศด้วย ก็เป็นอันว่าตั้งแต่ฟังแอดมินตอนเนี้ยวันที่2เนี่ยนะคะ เจ้าชะตายังมีตัวตนอยู่ในภพวินาศจิตใจอึดอัดฮึดฮัด คิดมาก รู้สึกว่าถูกบีบคั้น รู้สึกว่าถูกตีกรอบในหลายทิศหลายทาง บางทีจะทำอะไรก็ถูกเหมือนเด็ดปีกเด็ดหาง มีคนขัดขวางขัดแย้งกับผู้ใหญ่ เพราะพฤหัสนั้นอีกด้านหนึ่งนักโหราศาสตร์นับว่าเป็นดาวครูดาวผู้ใหญ่ ดาวอาวุโส พอก็พักถอยหลังเรื่องขัดแย้งกับผู้ใหญ่เนี่ยมาเลย เรื่องผู้ใหญ่มองข้ามหัวเนี่ยมาเลย มันเกิดหลังเดือนมิถุนายนนี่เอง ก่อนหน้านั้นยังได้รับการสนับสนุนอยู่เลย บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก่อนหน้านั้นมีข่าวดีก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีเรื่องวุ่นวาย ไปเรื่อยๆอย่างที่แอดมินบอกนับตั้งแต่ดาวพฤหัสถอยหลัง สิ่งที่แอดมินอยากจะให้ชาวมีนทำในระยะที่ดาวถอยหลังอย่างนี้จนถึง 27 กันยาจนถึงเดือนตุลาเลยก็คือคิดทบทวนตั้งหลักตั้งสติอย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วามนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องการทำงานนะคะ ขอให้ชาวมีนนั้นงัดเอาความรู้ความสามารถเฉพาะตัวสติปัญญาเฉพาะตัวออกมาแก้ไข เพราะคุณจะเอาตัวรอดได้ เพราะมันจะช่วยให้เรื่องของความใหญ่โตโอฬารของปัญหาเนี่ยระงับไปได้ ในห้วงระยะเวลาที่ดาวเดินถอยหลังจนถึงวันที่ 27 กันยายน แอดมินขอเน้นให้ฟังหลายๆรอบ คุณจะต้องรู้จักเก็บ เรื่องการมีรายได้เข้ามา เพราะถ้ามันมีเข้ามาแล้วก็โตกระตากคนรู้เยอะจะมีคนมาช่วยใช้ทันที เรียกว่ารายได้ระยะนี้คือเบี้ยหัวแตก หรือเกิดการสูญหาย หรือกลายเป็นหนี้สูญเพราะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาหยิบยืมไปแล้วไม่ได้คืน อันนี้ก็ทำนายได้อย่างนี้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่พฤหัสบดีจรอยู่ในภพวินาศคุณมักจะเก็บรักษาของหรือรายได้ไว้ไม่อยู่ ทั้งที่มีเงินเข้านะ ความขัดแย้งกับผู้สูงอายุทั้งที่ทำงานที่บ้าน เด่นชัดมากๆ ถ้าไม่มีก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพของพวกท่านนะคะ พอหลังจากห่วงระยะนี้ไปประมาณ 28 กันยาถึง 7 พฤศจิกายน ช่วงเนี้ยปรับความเข้าใจกันได้แหละ พูดคุยกันได้แหละ ฟังและจับเข่าคุยกัน เคลียร์ทำความเข้าใจกันได้เลย และให้จำช่วงเวลานี้ไว้เลยนะคะ เขาเรียกว่าช่วงเวลาทองของชาวลัคนาราศีมีน คือช่วงวันที่ 28 กันยาถึง 7 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสจะให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างมากมาย ทุกอย่างจะดีวันดีคืน ความอึดอัด ความหงุดหงิด ปวดหัวตัวร้อน มึนงง สติปัญญาจะกลับมาดีแก้ปัญหาได้ง่ายๆอีกครั้ง โชคลาภความสำเร็จคำพูดคำจาถ้าออกไปจากคุณแล้ว ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ผู้คนนับถือ แล้วผู้ใหญ่เนี่ย ก็จะกลับมามั่นอกมั่นใจในตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่จึงเป็นอีกห่วงหนึ่งที่ชาวมีนจะต้องวางแผนให้ดี ไม่ใช่ไปวางแผนเอาตอนเวลาทองอย่างที่แอดมินบอกนะคะ คุณต้องทำเลย คุณอาจจะทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ หรือคุณอาจจะทำตั้งแต่คุณได้ยินเสียงคลิปแอดมินตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมก็ได้ เพื่อที่จะไปเก็บรายได้เก็บความสำเร็จ เพื่อจะไปชื่นชมงานที่ดีตำแหน่งที่ดีส่งผลดีในห่วงนั้นนะคะ จำเอาไว้ 28-7 พฤศจิกายน เป็นช่วงเวลาที่ดีๆ โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นมาแล้ว บางคนเริ่มต้นด้วยตัวเองทำเรื่องเล็กๆไปก่อน ก็จะประสบความสำเร็จมหาศาล ในตอนนั้นทั้งเรื่องรายได้โชคลาภ และก็เป็นห่วงที่เรื่องของบ้านรถที่ดินโดดเด่นอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าความสำเร็จมาเหนือความคาดหมาย ทีนี้ ต้องวางแผนอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าดาวมันวิปริตอ่ะ มันเดิน drop ลงอีกแล้วในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ ที่ชีวิตเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพฤหัสเดินหน้าถอยหลังไม่เป็นปกติเข้าภพดีบ้างร้ายบ้างนะคะ คือออกจากภพส่งผลร้ายเข้าไปสู่ภพส่งผลดี และกลับมาเดินปกติในภพส่งผลร้าย และกลับมาเดินปกติในภพส่งผลดี มันก็เลยกลับมาต่อเนื่องหลังจากมีเรื่องโดดเด่นดีงามแล้ว ก็เป็นปกติว่าจะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายตามมาหาชาวมีน จิตใจในห้วงนั้น drop ลงอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าตัวเองตนุไปลงวินาศอีกครั้ง หน้าที่การงานวุ่นวาย งานเยอะงานแยะงานมาก เพราะว่าเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนตัวเองเป็นดาวพฤหัสดวงเดียวกัน กลับมาสถิตที่ภพวินาศเหมือนกันถึงตอนนั้นเตือนไว้เลยนะคะว่าสุขภาพร่างกายดูแลให้ดี อย่าโหมงานหนัก พักด้วยนะคะ รวมถึงสุขภาพพี่น้องพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งที่บอกได้ก็คือต้องตั้งสติเหมือนที่แอดมินบอกตอนแรก ดาวเดินแบบนี้ถ้าไม่วางแผนคุณจะไม่รู้เลยว่าจังหวะไหนดีหรือไม่ดี เพราะว่ามันวิปริต แต่ก็นั่นแหละค่ะ นี่มันเป็นดาวและนี่มันเป็นดวง มันจะไม่เหมือนกันทั้งหมด มีนจะดีร้ายไม่เท่ากันนะคะ เพราะทุกคนมีดาวพื้นดวง ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อจรัญเคยพูดเรื่องดวงไว้ว่าอย่าหวังให้ดวงมาทำความดี ให้เราประสบความสำเร็จ อยู่เฉยๆจะสำเร็จได้อย่างไร เราต่างหากที่ควรทำให้ดวงของเราดีและประสบความสำเร็จ ดังนั้น การทำนายทายทักของแอดมินจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อชาวมีนไปวางแผนแบบแพลนงานเอาไว้และตั้งรับ 1 2 3 4 เกิดขึ้นก็รับมือได้ ไม่เกิดขึ้นก็มีแผนเผชิญเหตุ สิ่งที่เหมือนกับตอนมิถุนายนถึงกันยายน คือความขลุกขลักกลับมาอีกครั้งในวันที่ 8 พฤศจิกายนถึงสิ้นปี มีเรื่องขัดอกขัดใจกับคนเหนือกว่าอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งต่อเนื่องกัน แต่ด้วยชาวมีนเนี่ย มีสติปัญญาและลักษณะส่วนตัวที่แอดมินเคยพูดไว้ว่า คุณมีนิสัยส่วนตัวที่เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ ลองไปฟังดูนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟัง ไปดูลักษณะนิสัยของชาวมีน ไปดูคลิปชุดรู้เขารู้เรารบร้อยชนะร้อยอ่านคนผ่านดาวอ่านเขาผ่านลัคนามีน เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วไปปรับปรุงจุดด้อยสร้างเสริมจุดเด่นของตัวเอง ทำไมแอดมินให้ไปฟังตรงนี้ เพราะมันเป็นเรื่องของตัวเองไม่เห็นจะอยากรู้เลย รู้เถอะค่ะ รู้ตัวเองแล้วจะชนะคนอื่น ไม่ใช่แค่รู้เขาเท่านั้น รู้เราด้วย แอดมินบอกแบบนี้เพราะว่าคุณน่ะมีลักษณะเฉพาะตัว เอาตัวรอดได้ ด้วยสติปัญญา ในช่วงที่ถึงเวลาคับขัน ทุกกระบวนท่าของชาวมีนน่ะ คุณจะเอาออกมารับมือแบบคนที่ไม่ได้ใช้ความแข็งกร้าวกระด้างตอบโต้เลยนะกลายเป็นทั้งๆที่ปกติใจร้อนหน่อย แต่ว่าพอมีปัญหามีเรื่องเข้ามา คุณจะรู้จังหวะอ่อนแข็ง สิ่งที่แอดมินเตือนคือระวังอารมณ์ ระวังปากให้มากในห้วงสิ้นปี ตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนถึงสิ้นปี เอาละไม่ต้องกลัวลืม เพราะว่าแอดมินจะทำคลิปทุกเดือนให้ฟังล่วงหน้าอยู่แล้ว ส่วนพระราหูนั้นสถิตอยู่ในภพสหัชชะเรือนพฤษภก็บอกทุกเดือนทุกเดือนว่า ระยะเวลานี้จะเจ้าชู้นะเรา จะกุ้มกิ่มนะเรา จะเบื่อเบื่ออยากอยากนะเรา จะมีเรื่องของความลุ่มหลงพัวพันนะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวราหูเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวประจำ ความรักก็อยู่ในเรือนของดาว6นั่นเอง ดาวศุกร์ ทีนี้ดาวราหูที่ไปอยู่ในภพสหัชชะในเรือนพฤษภเนี่ย อีก ฟากหนึ่งก็คือเรื่องของญาติสนิทมิตรสหาย ชาวมีนในห้วงระยะ 1 ปีนี้จนถึง 1 มีนาคม 2565 คุณจะกล้าได้กล้าเสียกับเพื่อน จริงๆก็กล้าได้กล้าเสียมาทั้งชีวิตอะแต่อันนี้จะหนักหน่อย บางทีเพื่อนก็จะพาไปซวย บางทีเพื่อนก็จะพาไปรวย เพื่อนฝูงใกล้ชิดทำเรื่องให้หนักอกหนักใจอยู่บ้าง ทำเรื่องให้วุ่นวายก็มี แต่ด้วยความที่ราหูเป็นดาววินาศเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนฝูง แอดก็จะเตือนมีนทุกคนทุกเดือนว่าเพื่อนฝูงบางคนจะสร้างปัญหาให้ในงานนะ เพื่อนฝูงบางคนจะสร้างปัญหาให้ในบ้านนะ ญาติสนิทญาติพี่น้องอะไรต่างๆ หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานก็ต้องระวังแยกแยะนะ แต่อย่าระแวงนะคะ เพราะเอาจริงๆแล้วคุณน่ะดูออก คนไหนดีคนไหนพึ่งพาได้คนไหนจะพาชิบหายวายป่วง คนไหนน่าซื่อใจคด แต่บางครั้งด้วยความใจอ่อนหรือความไม่ค่อยอยากต่อว่าใครอ่ะ จริงๆแล้วชาวมีนเป็นคนอ่อนโยนไง ก็ทำให้คุณปล่อยคนพวกนี้ไว้ในวงจรชีวิตสร้างความยุ่งยาก อารุ่มอร่วยไง ทีนี้เมื่อราหูส่งผลกระทบในเรือนเพื่อนฝูงก็เป็นอันว่าความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องยุ่งยากสำหรับญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องใกล้ชิดก็จะเกิดขึ้นในห้วงระยะเวลานี้ เป็นอันว่ามีโอกาสค่ะที่จะได้รับความเสียอกเสียใจอย่างกระอกหักจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือเรียกว่าผิดหวังหรืออยู่ดีๆเพื่อนบ้าน เป็นศัตรูซะงั้นอยู่กันมาดีๆแท้ๆแบบนี้ก็ทำได้ ทีนี้คำถามที่ว่า ห้วงเวลาที่แอดมินบอกว่าดี เป็นเวลาทองน่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันดีขนาดไหนล่ะ ได้เงินก้อนใหญ่ไหม โชคลาภจะขนาดไหน แอดมินบอกอย่างนี้เลยค่ะ ดีร้ายไม่เท่ากัน เพราะมีนทุกคนมีดาวพื้นดวงเกิด มากน้อยที่จะได้ตามแต่วาสนา และบางคนนะจะชอบ แอดมินไปเจอคอมเมนต์หนึ่งจะไม่รู้จะโกรธหรืออะไรดี หรือว่าขำดี ก็มาตอบว่าแอดมินโกหกไม่เคยตรงสักเดือน คือไม่ดูคอมเมนต์บนคอมเมนต์ล่างเลย ที่เขาบอกว่าตรงจังเลยอย่างงู้นอย่างนี้ แอดมินอยากจะบอกนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าไม่ตรงไม่ว่าจะไปฟังช่องไหนก็ตาม หากไม่ตรงกับตัวเอง สิ่งที่คุณควรทำอันดับแรกคือไปทวนลัคนาราศีของตัวเองก่อน ว่าตรงกับที่นักพยากรณ์เจ้าของช่องเขาบอกไหม คุณรับข้อมูลไม่ครบ คุณข้ามเวลาที่เขาแนะนำ ก็ได้แต่โทษเทวดาฟ้าดินหรือโทษคนอื่น อันนี้ไม่รู้จะช่วยอย่างไรนะคะและ 2 คุณจะต้องเรียนรู้ค่ะว่าที่ทำนายออก YouTube กันทุกช่อง ทุกแพลตฟอร์มนั้นเขาทายดาวรวม เขาไม่ได้จับมือคุณมาดูหรือว่าจับเข่าคุณมาถามว่าคุณเกิดวันเดือนปี พศและเวลาอะไร แอดมินทำตรงนี้ให้ดูฟรีนะคะ ไม่ขอบคุณไม่เป็นไรไม่ว่าเลย แต่อย่าใช้คำพูดที่แม้แต่แอดมินเองก็มองว่าเพราะอย่างนี้ไง คุณจึงไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณไม่รอบคอบและคุณมักจะไปทำลายกำลังใจคนอื่น ที่เขาทำความดีโดยที่คุณไม่ได้ทำความดีอะไรให้คนอื่นเลย นั่นจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คนเรามักสร้างกรรม ดังนั้นฟังคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบแยกแยะวางแผนนะคะ จึงจะได้ประโยชน์จากการดูดาวรวม หรือการฟังคลิปทำนายต่างๆบน YouTube ไม่เฉพาะเจาะจงแค่คลิปของแอดมิน ทั้งนี้ทั้งนั้นความละเอียดไปตามในแต่ละเดือนนะคะว่ามีดาวเล็กดาวน้อยอะไรที่ส่งสัญญาณดีให้คุณโคจรมาช่วยแก้ปัญหาของคุณในแต่ละเดือน คุณจะได้โชคลาภจากดาวเล็กดาวน้อยนั้นบ้างไหม ติดตามวันนี้มีเรื่องเล่าพยากรณ์ดาวรายเดือนนะคะ เอาเป็นว่าแอดมินให้กำลังใจชาวมีนเนาะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดหวังและตั้งใจ ข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆทั้งหลาย ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ มีประโยชน์โปรดช่วยแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำช่องนี้ต่อไปนานๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ